สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้เลยนะครับ แกงกะหรี่ก้อนนะครับไป ลุย และอีกครั้งแกงกะหรี่ก้อนนะครับ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งกล่องหนึ่งก็ตกประมาณ100กว่าบาท และเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำข้าวราดแกงกะหรี่ให้ดูนะครับ ซึ่งผมจะใช้ลิ้นวัวจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งข้างหลังกล่องของแกงกะหรี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าให้เราใส่อะไรบ้างไปเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องก่อนเลย เครื่องสำหรับแกงกะหรี่สูตรของผมนะครับ ก็จะมีแครอทมันฝรั่งหัวหอมมะเขือเทศญี่ปุ่นนะครับ หั่นเลย จะได้ผมว่าเพื่อนๆคงงงกับความเร็วในการหั่นของผมนะ ผมเป็น professional โอเค ต่อไปบดแอปเปิลนะครับ ผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับลิ้นวัวนะครับ ผมจะหั่นให้เป็นชิ้นลูกเต๋าเนาะ ประมาณนี้ ตั้งไฟ หยอดน้ำมันนิดนึง แล้วผมจะใส่หมูลงไปผัดนี้ ใส่หอมใหญ่ มะเขือเทศ แครอท ผมจะเหลือมันฝรั่งเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเละเกิน โอเค พอเครื่องเริ่มสุกผมก็จะเติมน้ำนะครับ เติมไปเลยประมาณ600 ซีซี แล้วก็นี่นะครับ ผมจะใส่ผงกะหรี่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ก็พริกป่นละเอียดนะครับ อีก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็แอปเปิลที่ผมขูดเอาไว้นะครับ ท้ายใส่มันฝรั่ง แล้วก็รอจนเดือดนะครับ แล้วก็หรี่ไฟลงนะครับ เป็นไฟอ่อน แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สัก 20 นาทีนะครับ The moment of truth นะครับเพื่อนๆ โอ้ย ต่อไป ตั้งกระทะ พอกระทะร้อนมากๆนะครับ ผมจะใส่ลิ้นวัวลงไป พริกไทยบดนิดนึง โอเค แล้วผมก็จะใส่เนื้อวัวที่เหลือด้วยนะครับ ไปจัดจานกันครับ เสร็จ กินแล้วครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ลิ้นวัว น้ำลายแตก กลมกล่อมมาก เผ็ดกำลังดี ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ ใครชอบเผ็ดเยอะใส่พริกป่นได้เยอะนะ ส่วนตัวผมชอบรสชาติประมาณนี้ ก็ใส่เท่านี้เนาะ ต่อไปเนื้อนะครับ นุ่ม หอมเนื้อมาก โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย